ครับ สวัสดีครับ ที่นี่สถานี iWish iWish จะมาเปิดเผยสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้ว แต่คุณแค่ไม่รู้ว่าคุณรู้ iWish Station คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเคยได้ยิน เพื่อนของคุณผู้ชมหรือคนที่คุณผู้ชมรู้จักมักจีคุ้นเคยกันบ่อยๆ นะครับ บอกกับคุณแบบนี้ไหมนะครับว่า ทำไมนะครับคุณเป็นคนที่น่ารักจัง แคร์ทั้งคน แคร์ทั้งงาน นี่คือนิยามของคนกลุ่มที่เราเรียกว่า Double Loop Double Loop แปลว่าสองนะครับซึ่งสองสิ่งที่เป็นนิยามของคนกลุ่มนี้ก็คือแคร์ทั้งคนแล้วก็ แคร์ทั้งงาน สำหรับวันนี้ เราจะมาพูดคุยวิชกันนะครับสำหรับคนกลุ่ม Double Loop ว่า มีลักษณะเด่นนะครับจุดเด่นจุดด้อยจุดแข็งอย่างไร นะครับแนวคิดสู่ความสำเร็จสู่การพัฒนาตัวเองเป็นอย่างไร การสื่อสาร จะสื่อสารแบบไหนสำหรับคนกลุ่มนี้ และ เทคนิคการทำงานร่วมกับคนกลุ่มนี้เนี่ยเป็นอย่างไร คุณผู้ชมครับจะดีไหม นะครับถ้าเรามองที่ลูกๆของเรา ว่าเขาเนี่ยมีลักษณะแนวความคิดลักษณะนิสัยที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิดอย่างไร วันนี้ผม iWish นะครับจะมาพูดคุยกับท่าน คุณผู้ชมครับคนกลุ่ม Double Loop เนี่ย นะครับถ้าเราจะเปรียบเปรยกับนักธุรกิจชื่อดังระดับโลกชาวอังกฤษ ที่มีความคิดสร้างสรรค์มีความเป็นผู้นำสูงเป้าหมาย มีไว้พุ่งชน ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่คล้ายกับคนกลุ่ม Target World แล้วก็ Spiral World แต่ว่าที่เด่นกว่าก็คือ นะครับ คนกลุ่มนี้จะเป็นคนที่แคร์ทั้งคนแล้วก็แคร์ทั้งงาน นะครับนักธุรกิจชาวอังกฤษที่ผมกล่าวถึงเนี่ย นะครับปัจจุบันท่านดูแลธุรกิจทั่วโลกกว่า สี่ร้อย ธุรกิจ นะครับไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเรื่องของสายการบินธุรกิจเรื่องของความบันเทิงแล้วก็ธุรกิจเรื่องของ เกี่ยวกับอวกาศ ท่านนี้นะครับ เป็นคนที่ เต็มใจยอมรับความเสี่ยงชอบความแปลกใหม่มีความเป็นธรรมชาติ มีพลังมากอยากรู้อยากเห็นตลอดเวลา มีความคิดสร้างสรรค์มองโลกในแง่ดี และที่สำคัญก็คือ ชอบทำงานเป็นทีม ลองคิดดูครับนักธุรกิจที่เปรียบเปรย ที่มีลักษณะของแนวความคิดบุคลิกนิสัย เป็นคนกลุ่ม Double Loop คือใคร คิดออกแล้วใช่ไหมครับ นักธุรกิจท่านนั้นคือท่านเซอร์ริชาร์ดแบรนสันนักธุรกิจชาวอังกฤษนั่นเอง นี่คือลักษณะของคนกลุ่ม ที่มีความโดดเด่น สามอย่างที่ผมกล่าวมาข้างต้น สำหรับคนกลุ่ม Double Loop มนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศ มีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็ คิดได้ดีกว่าคนอื่นถึงสองเท่า ทีนี้ถ้าเราจะเปรียบเปรยกับรสชาติกาแฟนะครับรสชาติกาแฟผู้ชมทานกาแฟไหมครับผมก็ทานครับ คนกลุ่ม Double Loop เนี่ยมักจะชอบ กาแฟ รส เอสเปรสโซ่ นะครับเพราะอะไรครับ คนที่ชอบดื่มกาแฟรสเอสเปรสโซ่เนี่ย นะครับจะบ่งบอกลักษณะนิสัยว่าเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและขยันทำงานจึงมีธุรกิจที่ให้ทำที่ให้ดูแลเยอะ ชอบสังคม ปรับตัวเข้ากับสังคมได้ง่าย นะครับจะมีกลุ่มจะมี connection คนรู้จักอยู่หลายคน นะครับซึ่งคนที่ชอบกาแฟรสนี้เนี่ยนะครับจุดเด่นลักษณะนิสัย ถ้าให้บอกถ้าเปรียบเปรยก็คือจะเป็นคนที่ ชอบวางแผน ชอบอะไรที่ เป็นไปได้ นะครับ มีความมุ่งมั่น เพื่อที่จะให้สิ่งที่ตัวเองคาดหวังแล้วก็ตั้งเป้าไว้ตรงนั้นเนี่ย สำเร็จ ถ้าจะเปรียบเปรยลักษณะของการกิน นะครับผู้ชมกินอาหารเร็วหรือกินอาหารช้าครับ คนกลุ่มนี้นะครับโดยส่วนใหญ่ นะครับพฤติกรรมการกินเนี่ย นะครับ แน่นอนครับ ถ้าดูจากลักษณะบุคลิกนิสัย นะครับสิ่งที่เขาคิดอยู่ที่ผมคุยมาตั้งแต่ต้น นะครับต้องเป็นคนที่กินเร็วแน่นอนครับ คนกินเร็วเนี่ย มักจะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกัน นะครับจะเป็นคนที่รักษาสัญญาได้ดีมาก ให้ความสำคัญกับเวลาเป็นอย่างมากเพราะเขาสามารถที่จะจัดลำดับความสำคัญของงานทั้งสี่งาน ซึ่งท่านรู้อยู่แล้ว งานเร่งด่วนงานสำคัญ งานสำคัญแต่ไม่เร่งด่วน งานเร่งด่วนไม่สำคัญแล้วก็ งานไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน สิ่งที่เขาถนัดมากสำหรับคนกลุ่มนี้ที่คิดและก็วางแผนได้ดีกว่าคนอื่นถึงสองเท่าก็คือ งานเร่งด่วนและงานสำคัญ คุณผู้ชมครับสิ่งที่ I wish นะครับจะมา wish คนในกลุ่ม Double Loop วันนี้ นะครับมีอยู่สองประเด็นก็คือประเด็นที่หนึ่ง เนื่องจากคนกลุ่ม Double Loop เนี่ยชอบทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมกัน ผมอยากจะวิชว่า ถ้าจะให้ดี นะครับควรที่จะทำอะไรให้สำเร็จ ไปทีละอย่าง เช่นคุณมีธุรกิจมีแผนงาน หรือว่ามีสิ่งที่ต้องการทำ พร้อมๆกัน สามงาน งาน A งาน B งาน C สิ่งแรกที่ควรจะทำก่อนก็คืองาน A ให้สำเร็จ แล้วค่อยต่อไปงาน B คำว่าสำเร็จในที่นี้ นะครับถ้าท่านไม่ได้วางระบบไว้ วางขั้นตอนวิธีการทำงานเอาไว้ ท่านมักจะ ต้องเสียเวลาแล้วก็กังวล นะครับเพราะฉะนั้นนะครับงานที่สำเร็จของงาน A ก็คือมีระบบแล้วก็มีวิธีการหลังจากนั้นท่านก็หาตัวแทน partner ของท่านมาดูแลแทนท่านได้ แล้วค่อยก้าวไปทำงาน B หรือ C นะครับและที่สำคัญก็คือนะครับเอาระบบงานเอาวิธีการทำงานนะครับเอาทีมงานที่มีลักษณะคล้ายๆกับเหมือนงาน A เนี่ย นะครับยกมาใช้กับงาน B หรืองาน C ก็ได้ เพราะนะครับ งาน A เนี่ยการันตีความสำเร็จด้วยระบบและวิธีการที่ท่านวางไว้ นะครับอันนี้คือข้อที่หนึ่งที่วิชกันก็คือทำทีละอย่างทำทีละอย่าง ครับข้อที่สองที่จะวิชก็คือ เนื่องจาก นะครับ คุณที่เป็นคนในกลุ่ม Double Loop เนี่ยเป็นคนที่แคร์คนมาก บางครั้งเนี่ย เวลาพูดอะไรออกมาเนี่ยปากจะไม่ตรงกับใจ พูดง่ายๆก็คือเป็นคนขี้เกรงใจ จะดีกว่าไหมครับว่าการที่เราจะ ให้งานสำเร็จได้ตรงตามเป้าหมายและเวลาที่เราวางไว้เนี่ย ควรจะต้องฝึกที่จะพูดแบบตรงไปตรงมา ปากให้ตรงกับใจ นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากจะวิชสำหรับคนที่แคร์ทั้งคนแคร์ทั้งงาน ในกลุ่ม Double Loop ทีนี้มาดูเทคนิคการสื่อสารกับคนกลุ่ม Double Loop เทคนิคการสื่อสารกับคนกลุ่ม Double Loop เนี่ย ที่อยากจะวิชกันนะครับก็คือหนึ่ง นะครับใช้วิธีการพูดที่นุ่มนวลสุภาพไพเราะ นะครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยนิสัยเขาจะเป็นคนที่น่ารักมนุษยสัมพันธ์ดี พูดจาอ่อนหวานพูดจาดี ใครก็อยากอยู่ใกล้ ใครก็ชอบ ข้อที่สอง พูดแบบเรียบๆเคียงๆนะครับ ไม่พูดตรงไปตรงมา พูดแบบเปรียบเปรยนะครับ เพราะคนกลุ่มนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ คิดได้ดีกว่าคนอื่นถึงสองเท่า แล้วก็เป็นคนที่น่ารักนะครับ ไม่ชอบอะไรที่เข้มงวดไม่ชอบอะไรที่ตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นการพูดสื่อสาร กับคนกลุ่มนี้ อาจจะต้องใช้วิธีการพูดแบบเรียบๆเคียงๆข้อที่สามนะครับเวลาคุณจะคุยกับคนกลุ่มนี้จะต้องใช้ความอดทน นะครับในการคิดหาวิธีค่อยๆพูดนะครับเพราะว่าเขาเป็นคนที่แคร์คนอื่นมากแล้วก็คิดเยอะ นะครับคนรอบข้างมักจะสัมผัสได้ว่าเอ๊ะทำไม คนนี้ มีอะไร เปลี่ยนแปลงบ่อยๆนะครับไม่ทันไม่ทันพูดเรื่องนั้นจบพูดเรื่องใหม่อีกละ นะครับเดี๋ยวก็ย้อนพูดเรื่องเก่าๆขึ้นมาอะไรลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็คือเวลาจะพูดจะคุยสื่อสารอะไรกับเขาเนี่ยก็ต้องค่อยๆพูด เพราะเขาเป็นคนที่แคร์คนรอบข้างแล้วก็ แคร์คุณมาก นะครับนี่คือการสื่อสารกับคนกลุ่ม Double Loop นะครับพูดจานุ่มนวล พูดแบบเรียบๆเคียงๆแล้วก็ก่อนที่จะพูดอะไรให้คิดให้ดีว่า คนกลุ่มนี้เนี่ยเขามีอารมณ์ไหน นะครับสุดท้ายเนี่ยการที่เราเข้าใจ คนใกล้ชิดเราเข้าใจตัวเองหรือเข้าใจคนอื่นว่าเขามีลักษณะแบบไหนแล้วก็สามารถที่จะหาวิธีการสื่อสารที่สอดคล้องกับบุคลิกสอดคล้องกับนิสัยสอดคล้องกับจริตเขาได้แล้วจะเป็นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพเพราะทุกคนเข้าใจแต่อย่าลืมนะครับการสื่อสารที่ดีควรจะเป็นการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพได้ทั้งคน ได้ทั้งงาน นะครับคนมีความสุขงานได้ผลลัพธ์แล้วก็ประสบความสำเร็จครับ เทคนิคในการพูดคุยสื่อสารนะครับกับคนกลุ่ม Double Loop อีกข้อหนึ่งนะครับที่อยากจะวิชก็คือคุณไม่ควรที่จะใช้คำพูด รุนแรงไม่ควรใช้คำพูดที่ หยาบกระด้างนะครับควรจะใช้วิธีการนะครับอธิบายชักจูงโน้มน้าวจะทำให้เขาอยากทำงานกับคุณและก็อยากร่วมงานไปกับคุณด้วยนะครับก็คืออย่าใช้คำพูดรุนแรงกับเขาเพราะเขาเป็นคนใจดีน้ำใจดีมาก แคร์คนมากด้วยนะครับ สำหรับตัวคุณนะครับ หรือคนรู้จัก นะครับที่มีลักษณะของคนกลุ่ม Double Loop สิ่งที่อยากจะให้ฝึกก็คือ ฝึกในเรื่องของการ สรุปประเด็นให้ชัดเจนนะครับว่า ประเด็นที่เราอยากจะพูดจะสื่อสาร นะครับกับคนที่เราร่วมงานด้วยกับคนที่เราสื่อสารด้วยเนี่ย ประเด็นสำคัญคืออะไรไม่ต้องน้ำเยอะ นะครับ พูดเข้าเนื้อ ตรงประเด็นไปเลย ซึ่งการพูดเข้าเนื้อตรงประเด็นไปเลยเนี่ยก็จะทำให้ คนรอบตัวของคุณ จะชอบคุณมากขึ้นเพราะอย่าลืมนะครับจุดแข็งแล้วก็จุดเด่นของคุณก็คือ เป็นคนที่น่ารัก ใครๆก็อยากคบด้วยใครๆก็อยากอยู่ใกล้ ในเรื่องของเทคนิค การทำงาน ของคนกลุ่ม Double Loop แน่นอนครับถ้าคุณได้ร่วมงานกับคน Double Loop เนี่ย นะครับเขาจะมี การเปลี่ยนแผนมากกว่าสองครั้งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกัน ไม่ให้เกิดการเปลี่ยนแผนบ่อยๆเปลี่ยนวิธีการ เปลี่ยนขั้นตอน เปลี่ยนวัตถุประสงค์บ่อยๆเนี่ยนะครับ อาจจะต้องเอ่อ สร้างการทำงานที่เรียกว่าให้โฟกัสในงานใดงานหนึ่ง นะครับวิธีการที่จะทำให้ คนกลุ่มนี้เนี่ยนะครับ ได้โฟกัสการทำงานแล้วเนี่ยก็คือการสร้างกฎสร้างกติกาขึ้นมา เป็นกรอบสำหรับงานนั้นๆถ้าได้ทำงานร่วมกัน เพื่อที่จะไม่ให้ เกิดการหลุดประเด็นนะครับออกนอกประเด็นบ่อยๆถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ย นะครับจะทำให้งาน เสร็จทันเสร็จเร็วเสร็จไวได้ คนกลุ่ม Double Loop นิยามแคร์ทั้งคนแคร์ทั้งงาน จุดแข็งที่ผมชอบสำหรับคนกลุ่ม Double Loop ก็คือ หนึ่ง นะครับเป็นคนที่คิดได้ดีกว่าคนอื่นสองเท่านะครับ สอง มนุษยสัมพันธ์ดีเป็นเลิศ นะครับเขารู้จักบุคคล ทุกๆระดับนะครับไล่ตั้งแต่รปภ.ไปจนถึงผู้บริหารระดับสูง สาม นะครับทำอะไรหลายๆอย่าง ได้ ในเวลาเดียวกันหรือที่เราเรียกว่า multitasking สี่ นะครับมีความเป็นผู้นำสูงมีความเป็นผู้นำอยู่ในตัว ซึ่งก็คล้ายๆกับคนกลุ่ม Target World แล้วก็คนกลุ่ม Spiral World แต่ที่เด่นกว่าก็คือเขาจะเป็นคนที่ แคร์ทั้งคน แคร์ทั้งงาน เขาจะไม่ยอมทิ้งคนไว้ข้างหลังเขา ในขณะที่งานเขาสำเร็จ คนก็ต้องสำเร็จตามไปกับเขาด้วยคนก็ต้องมีความสุขไปกับเขาด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะหันหลัง กลับไปมอง ผู้ร่วมงานคนอื่นอยู่เสมอ ห้า คนกลุ่มนี้จะเป็นคนกลุ่มที่ชอบทำงานเป็นทีม นะครับการทำงานเป็นทีม จะไป ได้ไกลกว่า การทำงานแบบลุยเดี่ยว นะครับการทำงานแบบลุยเดี่ยว สำเร็จเร็วก็จริงไปได้ไวก็จริงแต่ว่า อาจจะไปได้ใกล้กว่า การทำงานเป็นทีมอันนี้คือจุดแข็งเลยนะครับของคนกลุ่ม Double Loop ข้อที่หกนะครับคนกลุ่มนี้เนี่ย จะเป็นคนที่ชอบอยู่ท่ามกลางผู้คน ชอบการยอมรับจากคนรอบข้าง ชอบแสดงออก และก็เป็นที่รัก ของทุกคน ข้อที่เจ็ด สิ่งที่เป็นจุดแข็งของคน Double Loop ก็คือ เขาจะเป็นคนที่ใส่ใจคนรอบข้าง เวลาคิดอะไรเนี่ยก็จะคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอ นะครับมีความอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็มีความยืดหยุ่นสูง นะครับยุคนี้สมัยนี้ นะครับคำว่า resilient หรือความยืดหยุ่นการปรับตัวได้ดีได้เร็วได้ไวเนี่ย สำคัญมากนะครับกับยุค ที่เป็นยุค โซเชียลยุคเทคโนโลยียุค ห้าจี นะครับเพราะว่าการที่คุณสามารถที่จะปรับตัวได้เร็วได้ดีได้ไวยืดหยุ่นสูงเนี่ย เท่ากับว่า คุณสามารถอาศัยอยู่ใน สังคมที่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นพลวัต ได้ดีด้วย ก็จะไม่เครียดก็จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ ได้อย่างสำเร็จและก็มีความสุข อันนี้คือ นะครับจุดแข็งของคนกลุ่ม Double Loop คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมมีจุดแข็งแบบนี้ไหม นะครับก็ถ้ามีนะครับถ้ารู้ว่า ท่านมีลักษณะของคนกลุ่ม Double Loop ติดตัวมากำเนิดซึ่ง เป็นจุดเด่นเนี่ยนะครับ ท่านโชคดีแล้วเอานำจุดเด่นตรงนั้นไปฝึกฝน นะครับไปเรียนรู้ไปหาประสบการณ์ เพื่อที่จะให้สามให้ท่านสามารถเอาจุดเด่นเอาศักยภาพที่ท่านมีอยู่อย่างที่ผมคุยเนี่ยมาใช้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในตัวท่าน นะครับแล้วคุณผู้ชมจะเป็นคนที่ไปได้ไกลกว่าเดิม สำเร็จแล้วก็มีความสุขด้วย สำหรับวันนี้นะครับผมวิทย์ นะครับสถานี iWish นะครับ iWish Station ขอบคุณคุณผู้ชมที่ ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe แล้วคุณจะ ไม่พลาดคลิปดีๆที่จะมาพูดถึงเรื่องราวที่คุณอาจจะรู้อยู่แล้วเกี่ยวกับตัวคุณแต่คุณแค่ไม่รู้ว่าคุณรู้ สำหรับวันนี้ขอบคุณด้วยความจริงใจนะครับแล้วพบกันคลิปต่อไปผม iWish สวัสดีครับ